100 กว่าบาท
เรามาดูส้มตำมั่ว เวียงจันทร์ ว่ามีอะไรบ้าง รู้สึกว่าเขาจะใส่เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวมาด้วยนะ
อ๋อไม่ใช่เส้นขนมจีน
นี่อ๋อเส้นขนมจีนนะ
เส้นขนมจีนตำมั่ว
นี่ตำมั่วเวียงจันทร์
อันนี้ข้าวผัด
ยังไปไม่ถึง ยังมีมักกะโรนีมาด้วย
ถ้าบ้านเราเขาเรียกว่าตำสารพัด
ตำมั่ว ตำมั่วเวียงจันทร์ มีไส้กรอกใส่ทุกอย่างซิมซิม แซ่บบ่ เอา ผักกระเฉด มันก็ตำลาวอ่ะเนาะ อันนี้ข้าวผัดทะเล
ไข่ดาว
ไข่ดาว อันนี้25,000 กีบ ก็ตำมั่วก็25,000 กีบกะเพราไก่ ไข่ดาวกะเพราไก่ก็25,000ไข่ดาวอีก3,000 กีบ กะเพราไก่เป็นชิ้นๆ
จานเท่าไหร่50 บาท
ใส่พริกมาเยอะแยะเลยชิมชิม
ไม่แพงนะ จานละ50 บาท มีไข่ดาว ไม่ใช่20,000
25,000
50 บาท 50,000 50,000 100
แต่ก็หอมกระทะอยู่นะ
อืม เยอะไปกินไม่หมด
ที่โรงแรม แม่โขงซันชาย อะไรนะปาก ปาสัก
ขนมขนม
ถนนสามแยกปากปาสัก โรงแรมเขาก็จะมีร้านอาหารเราสามารถสั่งขึ้นมากินข้างบนได้ นี่ค่ะ แก้หิวได้ อากาศมันร้อนมันออกไปไหนไม่ได้ ต้องสั่งมากินบนห้อง ใส่ลูกชิ้นด้วยส้มตำ
<laughs> ทีนี้เราต้องกินยาคูด้วย
ให้จะคุย ใส่ปลาหมึกด้วย ทั้งหมด3อย่าง91,000 กีบ
90,000
91,000 กีบ
ก็ร้อย 200 100 ราวๆ170แล้วนะ
โอเคค่ะ